สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ประจำเดือนธันวาคม 2563 ค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 มิถุนายน ถึง 21 กรกฎาคมนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวม อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสลับกันได้ค่ะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นนะคะ ไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะ ไม่แนะนำให้นำหน้าไพ่ทั้งหมดนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นนะคะ ในความสัมพันธ์จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนั่นเองนะ ก็ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคะคุณคือชาวธาตุน้ำเนาะไม่เปิดไพ่นะคะ ให้เรียบร้อยแล้ว10ใบนะ อดีตค่ะ ปัจจุบันอนาคต แล้วก็รวมถึงคำแนะนำ1ใบนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ คุณเจออะไรมาบ้าง ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่5เหรียญค่ะ ใบที่2เป็นไพ่8ดาบนะคะ และใบที่3เป็นไพ่2ไม้เท้าค่ะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรธาตุไฟ เมษสิงห์ธนู หรืออาจจะเป็นชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ค่ะ ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมา ความรักของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่อนข้างที่จะ อ้างว้างเปล่าเปลี่ยวเนาะเหมือนกับตัวคุณ เฝ้ารอนะคะ ใครสักคนหนึ่งนะคะที่เป็นทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ เป็นอนาคต เป็นชีวิต เป็นหัวใจนะคะ คนนั้นนะคะ ปล่อยให้คุณนะคะอยู่อย่างโดดเดี่ยวอ้างว้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ปล่อยให้คุณรอนะคะ รออย่างถามว่ามีจุดหมายไหมใช่ มันมีจุดหมายนะคะ บางคนนะคะ ตามหน้าไพ่เนี้ยมันไม่ได้บอกว่า มันมีปัญหาในเรื่องราวของอะไร แต่เหมือนกับว่า มันเป็นความรู้สึกที่ ไม่รู้สึกว่ามันรู้สึกอ้างว้าง โดดเดี่ยว หนาวเหน็บ แล้วก็รู้สึกมองไม่เห็นถึง อนาคตความสัมพันธ์กับ ของชาวราศีกรกฎกับคนคนนั้นนะคะ เขาปล่อยให้คุณเฝ้ารอนะคะ แล้วก็ ตัวคุณเป็นคนที่ พยายามไล่ตามพยายามตามหาพยายามทุ่มเทนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้เขานะคะ ไม่ใช่เป็นการเรียกร้องความสนใจนะแต่เป็นการให้แบบ เราอยากจะให้นะคะเป็นการให้ที่แบบว่าเราไม่มีอะไรจะให้เราก็ให้อะไรประมาณนี้ แล้วก็เขาก็ไม่ได้ตอบแทนอะไรกลับคืนมามีแต่ปล่อยให้เราเนี่ยทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างอยู่ฝ่ายเดียวแล้วตัวเราก็เต็มใจที่จะรอเขาด้วยนะคะเนาะอันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ก็ถ้าหากว่าใครนะคะที่ มีความรักนะคะที่ดีอยู่แล้วนะคะก็สามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยก็ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะก็ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมากเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าแนวโน้มนะคะของชาวราแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎในช่วงเดือนธันวาคมนี้จะเป็นอย่างไรนะคะไพ่ใบแรกค่ะได้เป็นไพ่10ถ้วยนะคะใบที่2เป็นไพ่2เหรียญค่ะและใบที่3นะคะเป็นไพ่7ดาบนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุน้ำด้วยกันเองนะคะกรกฎมีนพิจิกชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมหรืออาจจะเป็นชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะคุยกับใครก็ได้เนาะไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นนะคะ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้นะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎบางคนนะคะพยายามที่จะประคับประคองนะคะชีวิตคู่นะที่ เขาเรียกว่าบางคนแต่งงานกันแล้วเนาะ มีครอบครัวมีลูกอะไรด้วยกันนะคะก็พยายามประคับประคองทั้งที่ก็รู้แหละว่าคนรักของเราเนี่ยแอบทำอะไรลับหลังนะคะไพ่7ดาบแบบนี้นะคะทำไมเขาคือ เมื่อไพ่7ดาบมันขึ้นมาในตำแหน่งของ ในช่วงเดือนธันวาคมนี้ไม่รู้แล้วแหละว่าทำไมในอดีตที่ผ่านมาตัวคุณถึงได้รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างแล้วก็รอแบบนี้นะคะเพราะอะไรเพราะว่าเขาคือคนที่คุณรักแล้วก็คือเขาเรียกว่าพ่อของลูกแม่ของลูกนะคะแล้วก็ ตัวคุณรอเขาเพื่อที่ อยากจะให้ เขากลับมา ทุกสิ่งทุกอย่างอยากจะให้ ครอบครัวเนี่ยมันดำเนินต่อไปพยายามประคับประคองถามว่ามันมีความสุขไหมมันก็ไม่ได้มีความสุขเท่าที่มันควรจะเป็นนะคะในเมื่อมีใครสักคนหนึ่งทำอะไรลับหลัง ไม่ซื่อสัตย์นะคะมันก็ อีกคนหนึ่งที่เป็นฝ่ายโดนกระทำอะ ทางที่ก็รู้ว่า มันสาเหตุมันมาจากอะไรแต่ก็ต้องข่มใจก็ต้องพยายามที่จะ ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีแล้วก็พยายามรักษา ความเป็นครอบครัวเอาไว้ทั้งที่มันก็ทุลักทุเลแล้วก็ นะคะไพ่2เหรียญมันก็ทุลักทุเลแล้วก็ค่อนข้างที่จะลำบากที่จะประคับประคองไปแบบคนเดียวแบบนี้นะคะเนาะก็ไม่มองว่าครอบครัวก็ยังคงเป็นครอบครัวอยู่ค่ะนะแต่เพียงแต่ว่าตัวคุณอาจจะต้องเหนื่อยมากนะคะที่จะต้องประคับประคองอยู่คนเดียวแบบนี้นะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ตัวคุณก็พร้อมที่จะรักษาครอบครัวของคุณไว้แม้ว่าในใจ ลึกๆเองก็รู้แหละว่ามันเหนื่อยแล้วก็รู้ว่าคนของเราเนี่ยทำอะไรไว้บ้างนะคะแล้วก็ไม่ได้อยากที่จะมีเรื่องราวให้มันบาดหมางหรือว่าให้มันแบบ วุ่นวายนะคะตัวคุณก็พยายาม ที่จะทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็ประคับประคองให้ครอบครัวยังคงอยู่นั่นเองนะคะอันนี้ก็คือสถานการณ์แนวโน้มนะคะในช่วงเดือนธันวาคม 2563 นะคะของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎจะเป็นอย่างไรนะคะไม่ขออนุญาตบอกก่อนค่ะว่าเอาคำมันคืออนาคตนะคะอนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะคะ เอาคำใบแรกค่ะได้เป็นไพ่6เหรียญค่ะใบที่2เป็นไฮโลแฟนค่ะและใบที่3เป็นไพ่9เหรียญนะคะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุดินพฤษภกันมังกรโดดเด่นมากๆสำหรับชาวพฤษภนะคะ ก็ ไม่รู้สึกว่าเอาคำของความสัมพันธ์ในครั้งนี้แน่นอนตัวคุณจะให้โอกาสเขานะคะไม่ว่าเขาจะทำผิดขนาดไหนนะคะตัวคุณเหมือนพ่อพระแม่พระนะคะยังอยากที่จะให้ ครอบครัวยังคงเป็นครอบครัวอยู่ยังอยากที่จะให้อภัยคนที่เขาทำร้ายคุณนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เขา กลับมา แค่เขาบอกว่าเขาขอโทษรู้สึกผิด ไม่ว่าเขาจะจริงพูดด้วยความจริงใจหรือว่าแค่กลับมาเพราะว่าไม่มีใครก็ตามคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยพร้อมที่จะให้โอกาสเพื่อที่จะรักษาความเป็นครอบครัวไว้นั่นเองนะคะแล้วก็ไม่รู้สึกว่า ตัวคุณได้เลือกแล้วแหละว่ายังไงก็ตามอะค่ะคุณจะรักษา สถานภาพแบบนี้เอาไว้นะคะคุณแบบมีจิตใจที่ประเสริฐมากๆนะคะแล้วก็ยังไงก็ตามไม่ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คือตามหน้าไพ่ก็ไม่ได้มีหน้าไพ่ของการเลิกลาหย่าร้างนะคะแต่หมายมองว่าตัวคุณก็ถามว่ามันภายนอกคนอื่นมองเข้ามาใช่มันเป็นครอบครัวที่สุขสันต์เป็นครอบครัวที่มีความสุขทุกคนมีความสุขแฮปปี้แต่ใครจะรู้อะคะว่าในใจลึกๆแล้วอะค่ะชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎต้องกล้ำกลืนฝืนทนแล้วก็ ต้อง อดทนเพื่อจะรักษาสถานภาพทางครอบครัวขนาดไหนนะคะ ก็จะประมาณนี้ก็เป็นกำลังใจให้จริงๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎนะคะ ไม่เปิดไพ่คำแนะนำแล้วนะ ได้เป็นไพ่8เหรียญค่ะ ไพ่8เหรียญใบนี้เข้ามาบอกว่า สิ่งที่คุณ เฝ้าพยายามนะคะทำในทุกๆวัน ไม่รู้สึกว่า สักวันหนึ่งอะจักรวาลจะ เห็นถึงความพยายามของคุณแล้วก็จะมอบรางวัลตอบแทน ความดีของคุณนะคะ อาจจะเป็นความรักนะคะจาก คนที่คุณพยายามปกป้องนะคะ คนในครอบครัวนะคะ สิ่งต่างๆที่คุณเฝ้า ทำนะคะ แล้วก็พยายามมาตลอดนะคะ อีกไม่นานค่ะ มันจะเห็นผล อีกไม่นานมันจะตอบแทนในสิ่งที่คุณเหนื่อย ในสิ่งที่คุณตรากตรำ ในสิ่งที่คุณพยายามตลอดเวลา ก็เป็นกำลังใจให้สู้ๆนะคะ ก็จะประมาณนี้เนาะในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎค่ะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แม่มาตลอดนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียดหรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้นะคะ แล้วก็รายละเอียดต่างๆไม่พิมพ์ไว้เบื้องต้นนะคะ ให้ใต้คลิปแล้วนะคะ ก็สามารถกดเข้าไปดูใน description box ได้เลยนะคะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ เจอกันในคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ